โย่วันนี้เราจะมาแคะหูเด็ก
เด็กหญิงอะไรนะ
ครั้งแรกเลยครับ เด็กหญิงเลยคะ
เด็กหญิงนะ
เด็กหญิงวชิรากันธานี
หันหน้ามาดิ ดูฟันหลอน่ารักไหมลูก ตามที่ตกลงกับเด็กไว้นะครับ ว่าถ้าเจ็บเนี่ยอย่าร้องโวยวายดังและก็ห้ามดิ้น
ถ้าเจ็บร้องไงนะ
เจ็บค่ะ
เนี่ย ที่สอนเมื่อกี้ไม่ใช่อย่างนี้นะถ้าเจ็บร้องไง
เอาละตอนนี้เราจะวางแผนกันนะครับ เพราะว่าเราใช้เสี่ยวมี่ถ่ายไปแล้วดูรอบหนึ่งไม่รู้มันเรียกกล้องอะไรอะแต่เขาเรียกเสี่ยวมี่จนชินเลย เด็กมีขี้หูไม่ใช่เยอะนะครับ แต่ก็มี ตอนนี้เราตั้งโฟกัสไว้เรียบร้อยแล้ว ก็พ่อเขาอยู่ด้วยผม โอ้โห แกเก่งขนาดนี้เลยเหรอแม่มันไม่ได้ดิ้นมันแค่เกร็งเรากำลังคิดอีกทีว่าโหถ้าเอากล้องอีกตัวถ่ายเนี่ยโคตรตลกเลยอ่ะ ก็เด็กเก่ง อย่างเงี้ยเด็กไม่ใช่กลัวนะครับ แต่ว่าดิ้นนิดๆก็ยังได้อยู่ พอถึงนาทีนี้ก็ เราจะเอาตัวนี้ดึงเลยนะครับ เพราะว่าให้เด็กรู้สึกสบาย เราจะไม่ลีลากับเด็กละ บ่าเอ้ยเหนียวกว่าที่ผมคิดนะครับ โอเค ออกมาแล้ว
โอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าขี้หูใช่ไหมครับ
อันแหละดู
เฮ้ยสกปรก
ก็ ตัวเองดู อยากกินไหม อ้าวไม่กิน ตอนนี้เราก็จะกลับไปที่ซูมอีกรอบหนึ่งครับ เด็ก ตอนนี้ หายกลัวยังลูก ยังกลัวอยู่เวน ก็มันจะเหลืออีกชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นนี้จริงๆเนี่ยถ้าเป็นเด็กที่เคยแคะเนี่ยเราก็จะแบบ เอาไงดีวะ
ไม่เป็นไรครับเลย ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวจะจับให้ อันนี้มันจักรจีใช่ไหมเนี่ย
ไม่ ตรงนี้มันจะแน่น
มันหัวเราะอยู่แอ๊กแอ๊กแอ๊กเดี๋ยวมันจักรจี
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไอ้มันขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา
มันไม่ได้เจ็บ ใช่ไหม เดี๋ยวนี้มันจะหลุดโอเค เนี่ยหัวมานี่มานี่มานี่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเราเริ่มต้นใหม่เลยไม่เราไม่ได้เริ่มบันทึกใหม่นะเรา
เฮ้ยขี้หูเรือนหล่นนะเอาใส่ปากเลย
เฮ้ย โหเล่นตลกซะมัน ตอนนี้จะยากกว่าเดิมนิดนึงเพราะว่ามันจะเป็นข้างในแล้วอันนี้ไม่
ทำอะไรเนี่ยเอามืออยู่เฉยๆเนี่ย
อย่าเอียงหนีเดี๋ยวอย่าเอียงหนี
ไป ล็อกคอ
ไม่ล็อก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 
ไม่ล็อก
ไม่ล็อกไม่ล็อก
ดูทำยัง Acting เดี๋ยวเหอะ
ตอนนี้มันจะเข้าไปข้างในนิดนึงนะ
นับ1 ถึง 100นับ
นับในใจมันต้องนับออกมา
เออ
อ่ะปิดอย่าง
นับได้เท่าไหร่แล้ว นับ
อ๋อ ต่อไปแล้วเอาทำไงดีวะเอาตัวนี้เลย
สว่านเจาะแม่งเลย
เฮ้ยดึงไอ้สีเขียวออกโอเค
สว่านเจาะมาเลยไหม
ไม่
ไม่ออกแล้วนะ พี่
ตอนนี้เพิ่งไอ้ตัวนี้เพิ่งแต่งมาน่าจะดีขึ้น ฝากไว้กับไอ้ตัวเนี้ย
โอ้
โอ้ยขี่หูขาดตอน
โอ้เอารถแมคโครไหมพี่รถแมคโคร
โอ้ได้ครับได้ครับเฮียเลยโอ้แม่มันพูดไม่เพราะอันเล็กนิดเดียวครับ
โอ้ โอ้ยเดี๋ยว
ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวให้เด็กดู
มันคืออะไรอ่ะ
ก็เดี๋ยวก็ต้องให้เด็กดูกันเอาเอง
กองใหญ่ใหญ่
อันน้อย
ในกล้องน่ะ
ใช่ไหม
เอาไหน โอ้โหเอาออกมาอีกหน่อยดิไม่เห็น อันนี้ชิ้นที่สองนะครับ
อ่ะเด็กดู
อ้าปากลูกอ้าปากกินเข้าไปเลยเนี่ยดูดิ
ดูก่อนสิ ชอบไหมลูก อยากกินไหมลูก ก็ไม่น่าจะมีแล้วครับ อุ้ย <laughs> ตกใจเลย อ่ะกองเชียร์ก็มาใครก็มากันหมด ตอนนี้มันเป็นเศษเล็กๆที่อยู่ข้างในเนี่ยผม จริงๆเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นเราก็จะแคะเลยนะครับแต่ว่าเด็กเนี่ยไม่เคยแคะแล้วก็เด็กมีอาการเหมือนเกร็งจากที่เขาเรียกอะไรนะทั้งกลัวแล้วทั้งจักจี้เราก็จะเปลี่ยนสไตล์เลยนะครับเราจะไปล้างหูไปเลย ซึ่งเราจะไม่เกาเล่นอะไรทั้งนั้นเฮ้ยอย่าพึ่ง มันจะอื้อหน่อยเอาเอียงไว้นะเอียงไปทางนู้นนะอย่าเอียงมา เราก็จะปล่อยไว้สัก2-3 นาที
โอ้โหเอาออกมาหน่อยดิไม่เห็น อันนี้ชิ้นที่สองนะครับ อ้าปากลูกอ้าปากกินเข้าไปเลยเนี่ย
อย่าง ตอนนี้เราจะใช้สำลีพันนะครับ ใช้สำลีพันแล้วก็ สำลีจะต้องอันเล็กมากๆเลยนะครับเพราะว่าน้องรูหูเล็กมากแล้วก็อีกอย่าง ผมไม่อยากจะทำไปถึงไอ้ตรงขอบข้างในแก้วหู เพราะว่าดูจากอาการแล้วดูทรงแล้ว น้องอยู่ไม่สุข
ยังดิบอยู่ด้วยนะ
ไม่ใช่หมายถึงมันอยู่ไม่นิ่ง
อ๋อ
<laughs> โอ้โหเล่นมุกตะโกฮาเลย แกจะดึงหนีไปไหนล่ะเข้าอุตส่าห์ตั้งมุมกล้องใหม่ละ รู้สึกไงจะกระจี้นะแต่ก็ต้องทนลูก ตอนนี้อยากให้ดูตรงที่ปั่นสำลีหรือว่าอยากให้ดูหน้าเด็กกันดีวะเนี่ย ไม่รู้ฟินแบบไหน ดูหน้าเด็กตอนที่โดนสำลีดีกว่า
น่าหนูจะอนุญาตตังอย่าแอบ
เดี๋ยวก่อน เอางี้ มันจะได้อารมณ์สองแบบ แบบว่าโลกเบี้ยว
บล็อก
อยู่เฉยๆนะลูก เดี๋ยวก่อนเคลียร์แล้วกู หนูอย่าหนีไปไหนสิเดี๋ยวก็ตบดิ้นเลย <laughs> พูดผิดใจเย็นใจเย็น เขาตั้งกล้องอยู่หนู
ดูขี้หูมันได้เนี่ย ผู้หญิงอะไร ขี้หูเยอะเหลือเกิน
เฮ้ยเดี๋ยวโตขึ้นไปเป็นนางสาวไทยนะเว้ย ไม่ก็เป็นสาวไทยก็เป็นสาวพม่าแล้วกัน สาวท่าขี้เหล็ก แม่สายตอนนี้โควิดระบาดเยอะไหมลูก
ฟินไหมฟินไหมตอนนี้ดูเขาปั่นหูนี่ทำตาเคิมๆเนี่ย
ยัง
ยังอ่ะ
กูยังไม่ได้เข้าข้างในเลยกูอยู่ข้างนอกเดียวเพราะกูเห็นมันดิ้น <laughs> เอาให้มันคุ้นก่อน อ๋อไอ้ขี้หูด้านในมันเป็นนิดเดียวนะครับผมก็เลยไม่ได้เอาไอ้นั่นออกก็ไอ้อย่างนี้เดี๋ยวก็เอาออกเองได้ครับ โดยธรรมชาติมันก็จะหลุดเองได้ละเพราะว่าเราใส่น้ำยาละลายขี้หูไปแล้ว โอ้ไม่ต้องแล้วนี่มันละลายออกมาแล้ว แม่สายตอนนี้โควิดระบาดเยอะไหมลูกอ๋อ
ตอนนี้ ดูเขาปั่นหูนี่ทำตาเคิมๆเนี่ย ยังอ่ะ
ยังไม่ได้เข้าไปในเลยกูอยู่ข้างนอกเดี๋ยวเพราะกูเห็นมันดิ้น อ่ะตอนนี้จะเอาข้องไหนแล้วนะ เอาเกรง
แต่ละมันก็ มือก็โดนกันมากเลย
ตอนนี้ถึงขอบแก้วหูแล้วรู้สึกไงลูก โอ้โห
ไม่พูด
เงียบเลยกู เด็กแม่งเป็นใบ้ไปแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ปากเลยมา
อุ้ยอุ้ย ทำหน้าไปด้วยโอ้เอาไม่สวยนะเอาไม่สวยนะแฟนพับฝันเจออย่างกับโลก
ตอบ
เหรอเราจะส่งรูปนี้ให้เขาดูดีไหม โอ้ดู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  no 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 no
มันยุ่มมือยุ่มตีนหมดแล้วเนี่ย
อ๋อนี่นางสาวไทยในอนาคตเลยนะใช่เหรอ
ฟันหล่อด้วย
เออฟันหล่อเลย
เอ๊ะลืม เอาลง Facebook ให้ดังทั่วเชียงรายเลยไหมลูก เราเน้นยอดขายแบบลูกชิ้นโวยวายของพ่อดีป่ะ
เดี๋ยวบอกใครนะ
โฆษณาลูกชิ้นโวยวายหน่อย
เอ็มบอกเอาไอ้กล้องไปหาพี่แบงค์หน่อยตั้งแต่รอบที่แล้วไม่ได้เอามา เมื่อวานเอามาก็อ้วกแตกอ้วกแตน
ไม่เมารถ
ผมรีบส่งของโรงพยาบาลโอบุก3:30เพราะ4 โมงเขาจะกลับก็เลยรีบเหยียบมาเวลามีน้อย ก็เลยซิ่ง
มันก็เลยเมารถ
มันก็ปกติมันก็ไม่ค่อยเมา
ไม่ใช่หรอกกูว่ามันรู้ว่าจะโทรแกล้งหูปุ๊บกูหักก่อนละ หมดเรื่อง ตอนนี้เขาจะทำครั้งสุดท้ายนะเขาจะเอาไปตรงขอบแก้วหูนิดนึงนะตัวเองก็ไม่ต้องกลัวนะลูก มาหันหน้ามังแค่นี้แค่นี้ ไม่ต้องกลัวนะครั้งสุดท้ายละ ตอนนี้อีกนิดเดียวตอนนี้ถึงขอบแก้วหูแล้วใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูกตอบสิลูกถึงหรือยัง เอาเงียบละกู
ค่ะ
เอาเฮียละ
ไม่รู้
โอ้ยพูดไม่พออีกแล้ว2 รอบแล้วขอโทษขอโทษ ตอนนี้ถึงขอบแก้วหูแล้วนะครับ เด็กตายไปเรียบร้อยแล้วครับไม่มีแรงตอบสนอง เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนู้นกันครับ แซบ โอเค เดี๋ยวเราจะต่อเนื่องไปข้างนู้นกันเลย เราขี้เกียจปิดละเราจะเปิดไว้อย่างเงี้ย ก็มาดูหน้าเด็กฝั่งนี้นะครับ
เนี่ย
เด็กรู้สึกไงบ้างครับ เราจะต้องเริ่มจัดแสงก็ให้เห็นเลยนะว่าเวลาแคะจริงๆเนี่ย มันยากที่สุดก็ตอนที่เราจะจัดแสงเนี่ยครับคลิปนี้เราก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาใช่เสียเวลาเยอะแหละ
ของพี่ฝ้ายมีก่อนกี่
มี
มีหน่อยเดียว
ตัวเองขยับขึ้นมา แหมที่คนอื่นเนี่ยกลัวไม่ได้โดนแคะรีบบอกว่ามีเลย ห้ามดิ้นนะ
วิดีโอคอลให้แม่ดูเลย เนี่ยเน็ตลุงแบงค์นี้เนี่ย
ได้แล้ว
ดับไวเลย
ตอนนี้ผมก็จะซูมไปที่หูเด็กนะครับ
พี่มันละมีไหม
มี
มันจะตอบ
ฮะ
มีนิดหน่อย
มีแหละมีก็คือมีแกจะพูดไปนิดหน่อยนิดหน่อยมันเกี่ยวอะไร
ดูหน้าเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยยัง
ยัง
เฮ้ยแกอย่าดึงหูแบบนี้ดิหูแบบกูเสียววาบเลยอะ
อย่าดื้อ เอา
เอา
แบงค์
เฉยๆก็บอก
ลุง
ดึงนอกเนี่ยหูมัน ดึงแบบนี้
เฮ้ยมันลึ่งเลยเรา เอามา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 
เอา
เดี๋ยวก่อนเดี๋
แม่เธอมันเป็นกำลังใจกับเธอ
ยวตกลงก่อน ไม่ดึงหูแบบเมื่อกี้นี้นะ
อยู่นิ่งๆเข้าใจป่ะ
ตอนนี้เขาจะเอาเข้าไปในหูแล้วนะ
อืม
เออ ไม่ดึงไม่ดึงนะไม่ดึงไม่ดึงไม่ดึง ไม่ดิ้นหนีแบบเมื่อกี้นะลูกเออแบบเมื่อกี้นี้อันตรายมากนะลูกรู้ป่ะ
มันจะมาค้ำอีก
อาจถึงขั้นหัวหลุดจากบ่าได้ใช่ไหม
หันหน้ามาเนาะ
มัน acting
ไม่ใช่ไม่ใช่มันตกใจจริงเมื่อกี้ เราไม่ได้บอกมันก่อน
อะไรอะไรอันนี้มันหัวเราะอันนี้มันขยะ
เอาหัวเราะเฉยเลย
มันเดียม
ล่าสุดมันหัวเราะจ้า
คือเด็กอาจจะตลกนะครับแต่ผมมาเครียดอยู่เลย เพราะว่า
อยู่นิ่งๆลูกอยู่นิ่ง
อยู่นิ่งอยู่นิ่งนิดนึงลูกกลัวได้ลูกแต่หนูต้องอยู่นิ่ง
ยุเช
ขามันนั่งขัดสมาธิขึ้นมาได้ไหมมันจะได้ไม่ไหล
ๆเอา เอา
ลูกขัดสมาธิเลยลูก
อืม
อ่
อืม
แล้วหนูอยู่อย่างนี้นะ กูอีกรอบหนึ่ง
ตรงนี้สิเธอ
ข้างนี้เด็กจะมีปัญหาเรื่อง
บ้าจี้
ใช่ใช่ใช่มันนิดนึงนิดนึง
อืม
เขาจะเอาเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะลูก
อืมเดี๋ยวเราจะเอาคลิปนี้ให้แฟนเขาดูนะครับว่าไม่ควรจะเป็นแฟนกับเขาเพราะว่าเขาบ้าจี้ อืม
แม่เงียบอ่ะ
เดี๋ยวอ๋อ
หันหน้ามาฝั่งนั้นเนาะ
ข้างนี้มีขี้หูไหมครับ
มีครับมีครับ
อ๋อผู้หญิงอะไรอะสวยแต่ขี้หูเยอะเหลือเกินเนี่ยฮะ
ตอน
เอา
โอ้โหไม่ดิ้นไม่ดิ้นไม่หัวเราะไม่หัวเราะลูก
นิ่งนิ่ง หยุดฮา5 นาที
ไม่ขอแค่ขอสองแค่3 นาทีพอละ
ตัดสิทธิ์ห้ามเข้าเซเว่นหนึ่งครั้ง
เอาใหม่เอาใหม่ลูก หลับตาแล้วตั้งสมาธิอย่างเดียวลูก
รับไปเลยก็ได้
เอานับ1 ถึง 10
ไม่ต้องรับไม่ต้องรับ
อ๋อไม่ต้องนับอีกแล้วเหรอ
ขอแค่มันอยู่นิ่งๆนิดเดียว
บอกเอาสว่านเจาะเข้าไปเลยไม่ออกก็ อืม
ไอ้ เหี้ยละกู
อ้าว
เอาไม่ พูดไม่เพราะรอบที่3 ละ
พูดไม่เพราะเออปรับนะปรับ50 บาท
ไอ้อย่าขาดตอน ตายแล้วมึง เอาละ
แม่
โอเคโอเค
แม่ไหม
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
อยู่นี่
โอเคโอเค โย่
เนี่ยให้ดูแล้ว
หน้าโดน
ย
โหแม่ที่ก็บ่หันละ
นี่ไง
นี่นี่นี่
แม่มสนนะแม่มสนดู
อ่ะ
นี่
โอ้โหเกือบทิ่มตาเด็กอ่ะแกจะหันหน้าอย่างนี้ขนาดนี้ทำไมลูก เอา
นิ่งนิ่งนิ่ง
โอเคไหม
โอเคไหมเอาใส่ปากมาเลย ใส่ปากมาเลย
ก็เหลืออีกหน่อยเดียวเราจะไม่แคะต่อแล้วนะครับเราจะล้างเลยเพราะว่าเด็กเด็กทนไม่ไหวแล้ว ไม่ได้เด็กเจ็บนะครับ แต่ว่าเด็กมันไอโอ้โหมันดูหน้ามันแค่โดนน้ำอ่ะ
นั่น
เอาเฮ้ยอย่าเอียงหนีดิเอียงเป็นงุ้นน้ำยาแพงนะเว้ย เออ ช่วยกันช่วยกัน
คือมันมีสิวใต้ตาเนาะ
เว้ยเอา
แม่
พี่แบงค์
อันนี้มัน
อะไร
พี่แบงค์
ห้องสิวก็ไหวนี่
พี่แบงค์รับแคะหูให้หมูไหม
ก็รับอันนี้มันเป็นสิวหินเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็พอมันถ้าสะกิดตอนนี้มันก็ไอ้ตรงนี้มันเป็นไตอ่ะเอาออก
อ๋อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปผ่าทำตาแปดชั้นอยู่
เชียเลย
อย่าโทรมา
อืม
อย่าโทรมา
เออ
เดี๋ยวเราจะปั่นหูเด็กนะครับ
ฮัลโหล
อยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่เชียงราย
อยู่ เชียงราย
โอ้ไปต่อกันยะ
แกตั้งแต่เจ้าแล้วมาเอาลูกจิ้นมาส่งบานโอบุ๊กแล้วก็เอาผ้าฝันมาแค่ขี้หูนี่นี่
เอา ลูกจิ้นมาส่งโรงพยาบาลโอบุก
ไปโอโบ
ฮะ
เหมือนสร้างลูกจิ้นพยาบาล
เปิดสั่งลูกจิ้นพยาบาลโอบุ๊กสั่งลูกจิ้น
เออแล้วไปบ้านแป้งเหรอ
ใช่ทำไม
ไม่เนี่ยมันเจ็บหูกันที่หูเป็นยังไง
มันพอแล้วเอากล้องส่องเข้าไปขี้หูมันนัก ขี้หูมันนักมันเป็นก้อนอยู่ในหูมันปุ้นก็เลยเอาออก
ที่ว่ามันเจ็บหู
บ่เจ็บมันได้เจ็บอย่างสักอย่างอ่ะน้องฟ้าบอกป้อ เอ่อ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ขี้หูพระฝันมันนักขนาดน่ะปออยู่ในหูฮั่นนี่อ่ะมันบอกก่อนละเอออันเดี๋ยวไปพอว่าเราแบ่งกันเอากล้องส่องพอตัวขี้หูมันนักก็เลยแค่ออกอย่าง
บอก มีสตรอเบอรี่กับทุเรียนอะ
เจ็บแอลกอฮอล์เนอะ
โอ้ยสบายหม่ำต้องห่วง
ที่เอาแอลกอฮอล์ฉีดเข้าไปในหูกันได้ไง
เนี่ยนะแม่
มันจะกระจี้เหรอลูก เงียบอีกกูไม่มีเสียงละลูกกูหายไปหมดละ
ไม่มีสัญญาณตอบรับ
ใช่ละ
จากหมายเลขที่ท่านเออ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเครื่องมือข้าจะตกอย่าเดี๋ยวขี้หูข้าจะต้องถ่ายวิดีโอตอนจบอีกนะ อยู่เฉยอย่าเอามือขึ้นมาหน้าอก <sighs> ตื่นเต้นมากเลยครับแค่หูเด็กคนนี้ ตื่นเต้นกว่าแค่กับอะไรนะไอ้กล้องเหรอ ไอ้กล้องห้วยไร่นั้นให้แล้วให้อีกอะ
ฮัลโหลแม่
ตอนนี้คุณย่าก็โทรมาครับนับเป็นห่วงหลาน เฮ้ยอยู่เฉยนะอย่า เอาเครื่องมือเขาตกนะ
ครับ เอาบอกไฟอ่ะเอาไฟใหญ่อุ่นเลย
เครื่องมือเขาตกเขาตบดิ้นเลยนะลูก
ว่า
ตอนนี้เขาจะปั่นไปถึงสำลีด้านในนะครับดูหน้าเด็กไว้ ดูเด็กทำหน้านะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหน้ามันเนี่ยคืออารมณ์ไหนอะ ตอนนี้ก็
มาไหมยัง
คือยาหา
คือไอ้ขี้ผมบอกว่าเป็นขี้หูเล็กๆอ่ะมันละลายแล้วทุก
เอา
ก็บอกว่าอย่าเอามือขึ้นมาเขาจะเอาขี้หูไป
ไปจัดการแล้วน้องอู้เลยครับตีเลย
อย่าตีออกคลิปอยู่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะถ่ายนี่อย่าเอาขึ้นมาตรงหน้าอก
ตัดแขนเลยทั้งนั้นอ่ะเอามีดมา
ไปตัดแกะแขนทำไมเราเขาเดี๋ยวเอาเชี่ยแล้วขี้หูตก
นี่ น่ะอย่าโทรมาหาคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคนหรอกฮัลโหล ว่า
อย่าเอาเครื่องมือขึ้นมาอีกนะอย่าเอามือขึ้นมาเขาจะถ่ายขี้หูตอนจบ
มันก็
โหแบบคลิปนี้แบบยุ่งยากมากเลยอ่ะ
อะไร
คือทุกทีเราจะถ่ายเนี่ยแล้วมันจะเว้นช่วงแล้วก็มาตัดต่อคลิปนี้ก็คงไม่ได้ตัดต่อครับ จะให้เห็นเลยว่าจริงๆเนี่ย
ไทม์ไลน์
ตั้งกล้องตั้งมุมอะไรเนี่ยโคตรยาก
โปรไฟล์ ฮะ
เสร็จแล้วคลิปนี้เราก็จะมีเสียงของคนอื่นไม่เต็มไปหมดเลยครับ
เหมือนเราอยู่ศูนย์เด็กเล็กอะไรนะ
อ้าว อ้าว ลูก ไม่ได้เปลี่ยนหน้าขนาดนั้นสักหน่อย
ตอนนี้ก็เกลี้ยงหมดแล้ว
ก็เปลี่ยนเหรียญแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนลูก
ตอนนี้เราอยู่เฉยอยู่เฉยเดี๋ยวเขาขอถ่ายขี้หูตอนจบก่อน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูขี้หูตอนจบนะครับ ยกกล้องขึ้นมาครับซูมให้เห็นแสบ
เปลี่ยนรูปโปรไฟล์แบบพี่
ใคร ใครเปลี่ยน
เปลี่ยนของลูก
แล้วใครบอก
นะ
แล้วใครว่า
เนี่ยครับเห็นไหมมันหายไปชิ้นหนึ่งละ
อย่า เปลี่ยนวันนั้นวันเดียว
ใช่มันหายไปชิ้นหนึ่ง
เวลาอยากจะโทรหาซ่อหามเจอไงครับอยากจำรูปไม่ได้จำชื่อ
โอเค
เข้าใจครับ
เด็กบอกเขาก่อนว่าเป็นไงบ้างลูกโอเคไหมอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งลุกนะเขาเก็บเครื่องมือก่อน
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเขาจะเอาเครื่องมือไปแช่แอลกอฮอล์แล้วก็เอาไปแคะให้พี่สาวเขาต่อ
เฮ้ย
เพราะว่าเดี๋ยวเด็กไม่รู้มีเชื้อโรคอะไรป่ะหนูเป็นโควิดแล้วลูก เงียบ
อันนี้คืออะไรอะ อยากกินได้ไหม
พอละจบ
นี่ไงแตงโม
เสร็จแล้ว โอเคไหมลูกบอกเขาก่อน
โอเค
โอเคนี่คือดีไม่ดีลูก หายกลัวยัง บอกเขาก่อนถามจริงหนูกลัวมากอ่ะหรือว่ามันเสียว
เสียว
แล้วทำไมหนูต้องดิ้น
มันดีอะ
มันเดียมแล้วทำไมหนูต้องสั่นด้วย ตกลงกลัวไหม ไม่จริงอ่ะแกกลัวก็ว่ากลัวสิกลัวเสียฟอร์มอะไรกลัวไหม
ไม่กลัว
งั้นแค่อีกรอบไหม
ไม่
อ้าวโกหก เด็กโกหกอ้าวกินเลยอ้ำ
เข้าไป
พี่มันก็กลัวน้องไม่อ้วนเหมือนพี่มันใช่ไหมครับก็เลยจุให้น้องกินจะได้อ้วนบามๆกัน เฮ้ยตกลงมันมีสี่สาวมันหายไปไหนคน
สี่สาม
สาม สามหนึ่ง
ชายหนึ่ง
อ๋อโอเคสามสาว
อ๋อเหรอ